หัวใจฉันเต้นแรงจนเหมือนจะกระแทกออกมานอกอกเสียงคลื่นทะเลที่ซัดเข้าหาฝั่งเป็นจังหวะสม่ำเสมอเหมือนเครื่องเตือนภัยรอบตัวฉันยืนอยู่หลังพุ่มไม้เล็กๆบนชายหาดแอบฟังบทสนทนาที่ทำให้เลือดในตัวฉันเย็นลงมันไม่ใช่บทสนทนาธรรมดาแต่เป็นเสียงที่ฉันไม่เคยคิดว่าจะได้ยินจากสามีของฉันเองและจากแม่สามีเสียงที่เต็มไปด้วยความเย็นชาความโลภความร้ายกาจคืนนี้เราต้องรีบจัดการมันก่อนพระอาทิตย์ตกสามีของฉันพูดด้วยน้ำเสียงที่แผ่วเบาแต่เต็มไปด้วยความมั่นใจมันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนโลกทั้งใบหยุดหมุนความคิดแล่นเร็วราวกับสายฟ้าแผดลงกลางใจฉันไม่เข้าใจว่าทำไมคนที่ฉันไว้ใจที่สุดถึงคิดจะทำร้ายฉันเพียงเพราะเงิน แม่สามีของฉันตอบกลับด้วยน้ำเสียงเย็นเยือกใช่100 ล้านอยู่ไม่ไกลเกินเอื้อม คำพูดนั้นเหมือนมีมีดเฉือนใจฉันฉันรู้สึกว่าตัวเองแข็งทื่อร่างกายชาไปทั้งตัวหัวสมองสับสนระหว่างความรักความโกรธและความหวาดกลัว ฉันย้อนนึกถึงวันที่เราตัดสินใจไปเที่ยวทะเลด้วยกันครอบครัวสามีของฉันดูอบอุ่นและเป็นมิตรในตอนแรกทุกคนยิ้มพูดคุยหัวเราะกันเหมือนไม่มีอะไรเกิดขึ้นฉันรู้สึกอบอุ่นในครั้งแรกที่ได้อยู่กับพวกเขาเหมือนทุกอย่างเป็นครอบครัวเดียวกัน แต่ความสงสัยเริ่มเกิดขึ้นทีละน้อยเมื่อฉันสังเกตสายตาแปลกๆของแม่สามีที่มองฉันเหมือนกำลังคำนวณบางสิ่งบางอย่างฉันพยายามไม่คิดมากมองข้ามมันและพยายามเข้าร่วมกับบทสนทนาของครอบครัวแต่บางครั้งฉันก็อดไม่ได้ที่จะรู้สึกว่ามีบางสิ่งไม่ถูกต้อง คืนหนึ่งหลังอาหารค่ำสามีของฉันอาสาไปเอาเครื่องดื่มฉันเหลือบไปเห็นเขายืนคุยกับแม่ของเขาใกล้หน้าต่างบานใหญ่ที่หันไปทางชายหาดฉันไม่อยากเชื่อในสิ่งที่สายตาและหูของฉันเห็นแต่ความสงสัยนั้นบังคับให้ฉันเข้าไปใกล้ๆเพื่อฟัง สิ่งที่ฉันได้ยินทำให้โลกของฉันหยุดหมุนสามีของฉันกำลังวางแผนทำร้ายฉันเพื่อเงิน เราต้องทำให้มันดูเหมือนอุบัติเหตุเขาพูดด้วยน้ำเสียงแผ่วเบาแต่มั่นคง มันไม่มีทางปฏิเสธ100 ล้านนี้แน่แค่ผลักมันลงทะเลแม่สามีของฉันตอบน้ำเสียงเย็นยะเยือกเหมือนน้ำแข็ง ฉันรู้สึกเหมือนถูกแทงทั้งใจความรู้สึกโกรธความเสียใจและความหวาดกลัวแล่นเข้ามาพร้อมกันฉันไม่สามารถเข้าใจได้ว่าทำไมคนที่ฉันรักและไว้ใจมากที่สุดถึงคิดจะทำร้ายฉันเพื่อเงินหลังจากคืนนั้นฉันไม่สามารถนอนหลับได้ความคิดแล่นไปมาไม่หยุดฉันเริ่มสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของพวกเขาพยายามหาทางป้องกันตัวเองโดยไม่ให้พวกเขาสงสัยฉันต้องคิดวิเคราะห์ทุกสถานการณ์ทุกคำพูดทุกการกระทำของพวกเขาเพื่อที่จะเอาตัวรอดจากแผนร้ายนี้ฉันเริ่มเฝ้าดูพวกเขาอย่างใกล้ชิดทุกครั้งที่เรากลับมาที่บ้านพักริมทะเลฉันสังเกตท่าทีของแม่สามีและสามีมองหาสัญญาณหรือคำใบ้ของแผนการฉันเก็บรายละเอียดทุกอย่างในหัวเหมือนนักสืบมืออาชีพตั้งแต่เสียงหัวเราะที่แฝงความหมายสายตาที่สบตาฉันแล้วมีกลิ่นของความโลภแต่ฉันก็ต้องทำตัวเป็นคนปกติอยู่ต่อหน้าพวกเขาเพราะถ้าพวกเขาสงสัยฉันอาจไม่มีโอกาสเอาตัวรอดเลยฉันต้องหัวเราะกับพวกเขากินอาหารร่วมโต๊ะและเข้าร่วมกิจกรรมครอบครัวทั้งๆที่ข้างในเต็มไปด้วยความหวาดกลัวและความโกรธวันเวลาผ่านไปฉันเริ่มคิดแผนของตัวเองฉันต้องการหลักฐานเพื่อพิสูจน์ว่าพวกเขาวางแผนฆ่าฉันฉันเริ่มถ่ายภาพซ่อนกล้องและบันทึกเสียงทุกโอกาสที่ทำได้ฉันต้องการให้ใครสักคนรู้ความจริงก่อนที่จะสายเกินไป ทุกครั้งที่เรามาที่ชายหาดฉันสังเกตดูทิศทางลมคลื่นและโอกาสที่พวกเขาจะทำตามแผนฉันคำนวณทุกอย่างเหมือนนักคณิตศาสตร์ที่พยายามแก้โจทย์ที่ซับซ้อนฉันไม่สามารถทิ้งความระมัดระวังได้แม้แต่เสี้ยววินาทีเดียว ฉันยังคงสับสนกับความรักที่ฉันมีต่อสามีเพราะความรักนั้นยังคงอยู่แม้ว่าฉันจะรู้ว่าเขากำลังคิดร้ายต่อฉันมันเหมือนการต่อสู้ระหว่างหัวใจและสมองสมองของฉันบอกให้หนีแต่หัวใจยังอยากเชื่อว่าเขาจะเปลี่ยนใจ แม่สามีเป็นคนที่ฉลาดและเจ้าเล่ห์เธอสามารถปิดบังความโลภและความร้ายกาจของตัวเองได้อย่างแนบเนียนเธอยิ้มพูดคุยและทำตัวเป็นคุณแม่อบอุ่นแต่ฉันรู้ว่าเบื้องหลังรอยยิ้มนั้นเต็มไปด้วยความเย็นชาและความโลภที่รอคอยโอกาสฉันเริ่มเก็บรายละเอียดเล็กๆน้อยๆของพวกเขาทุกการเคลื่อนไหวทุกคำพูดทุกครั้งที่พวกเขาหันมาสบตาฉันฉันเก็บมันไว้ในใจเหมือนสมุดบันทึกลับมันเป็นการเตรียมตัวเพื่อวันหนึ่งที่จะสามารถปกป้องตัวเองและเปิดโปงความชั่วร้ายนี้วันหนึ่งในขณะที่เรากำลังเดินเล่นชายหาดฉันเห็นแววตาของสามีและแม่ของเขาฉันรู้ทันทีว่าพวกเขากำลังหาจังหวะฉันต้องสงบสติอารมณ์และวางแผนต่อทันทีฉันใช้เวลาหลายชั่วโมงคิดหาวิธีที่จะเอาตัวรอดโดยไม่ให้พวกเขาสงสัยฉันเริ่มวางกับดักของตัวเองด้วยการทำเหมือนไม่รู้ไม่แสดงอาการกลัวหรือสงสัยฉันพยายามทำตัวเป็นผู้หญิงปกติที่สุดแต่ข้างในเต็มไปด้วยการเตรียมพร้อมและความระวังทุกครั้งที่พวกเขาอยู่ใกล้ฉันสังเกตทุกสิ่งตั้งแต่สายตาการเคลื่อนไหวจนถึงท่าทางการพูดในหลายๆคืนฉันนั่งอยู่ริมหน้าต่างมองไปยังทะเลพร้อมกับคิดวิเคราะห์ทุกสถานการณ์และหาทางออกฉันรู้ว่าต้องมีแผน2แผน3แผน4เผื่อกรณีที่แผนแรกล้มเหลวเพราะชีวิตของฉันกำลังถูกคุกคามอย่างแท้จริงฉันเริ่มเข้าใจความจริงว่าไม่มีใครในครอบครัวนี้ที่จริงใจกับฉันมีแต่ความโลภและความต้องการเงิน100 ล้านทุกสิ่งที่พวกเขาทำทั้งรอยยิ้มทั้งคำพูดทุกอย่างล้วนมีเป้าหมายเดียวคือให้ฉันตกเป็นเหยื่อของแผนร้ายความคิดนี้ทำให้ฉันต้องปรับตัวและเตรียมพร้อมอยู่ตลอดเวลาฉันไม่สามารถไว้วางใจใครได้แม้แต่คนที่ฉันรักที่สุดการเอาตัวรอดกลายเป็นสิ่งสำคัญที่สุดในชีวิตฉันฉันเริ่มวางแผนว่าจะเก็บหลักฐานทั้งหมดซ่อนกล้องและบันทึกเสียงทุกครั้งที่มีโอกาสเพื่อให้สามารถพิสูจน์ความจริงได้ในวะ เสียงหัวเราะบนเรือลำเล็กผสมกับเสียงคลื่นที่กระทบลำเรือเป็นจังหวะเสียงเพลงจากวิทยุพกพาเบาลงเพราะทุกคนกำลังเพลิดเพลินกับบรรยากาศแต่สำหรับฉันบรรยากาศอบอุ่นนั้นกลับกลายเป็นกับดักที่ค่อยๆปิดล้อมชีวิตฉันทีละน้อยตั้งแต่ก้าวแรกที่เรามาถึงชายหาดบ้านพักตากอากาศที่สามีเลือกไว้ดูเหมือนจะเรียกความทรงจำเก่าๆของครอบครัวกลับมาชายหาดกว้างทรายละเอียดแสงแดดอ่อนยามบ่ายทำให้ภาพทุกอย่างดูสดใสแต่ความสดใสเหล่านั้นไม่สามารถชะล้างความรู้สึกหนักอึ้งในอกของฉันได้ตอนเย็นเราเตรียมอาหารร่วมกันแม่สามีแจกหน้าที่อย่างเป็นระบบพ่อสามีพูดจาตลกเพื่อให้บรรยากาศผ่อนคลายส่วนสามีของฉันคอยช่วยรับใช้ฉันเหมือนทุกครั้งก่อนหน้าฉันพยายามยิ้มตอบพยายามให้ตัวเองกลมกลืนกับความสุขของครอบครัวแต่สายตาที่ฉันสังเกตเห็นจากแม่สามีในบางครั้งกลับเหมือนกำลังชั่งน้ำหนักอะไรบางอย่างมันไม่ได้เป็นสายตาของคนที่ยินดีต้อนรับแต่เป็นสายตาที่คำนวณและมองหาโอกาส ในตอนกลางคืนแสงไฟในบ้านพักสาดไปทั่วห้องท้องฟ้าเหนือทะเลดำสนิทดาวทอแสงเล็กๆเหมือนแผลเป็นของความสุขที่ห่างไกลฉันนั่งอยู่บนโซฟาปล่อยให้มือพยายามซุกซนกับขอบผ้าคลุมไหล่แต่ความรู้สึกไม่สบายใจไม่ยอมหายไปสามีของฉันนั่งลงข้างๆพูดคุยเรื่องอนาคตของเราในน้ำเสียงที่อบอุ่นแต่บางช่วงคำพูดของเขาเหมือนไหลผ่านฉันไปโดยไม่แตะต้องหัวใจ วันรุ่งขึ้นพวกเราตัดสินใจออกไปเที่ยวบนเรือดูปลาว่ายน้ำและเก็บเปลือกหอยฉันพยายามจะสนุกกับกิจกรรมแต่ความทรงจำจากคืนก่อนยังวงเวียนในใจฉันสังเกตเห็นแม่สามีคุยกับลูกชายของเธอเป็นครั้งคราวด้วยความเงียบๆบางคำบางประโยคที่เขาพูดกันทำให้ฉันรู้สึกเหมือนถูกล้อมด้วยความลับแต่ฉันยังไม่แน่ใจพอจะทำอะไรอย่างเปิดเผยเมื่อน้ำลดเราเดินเล่นตามแนวปะการังสามีของฉันถือกล้องถ่ายรูปและบอกให้ฉันยืนถ่ายรูปเขายิ้มหวานแต่มีบางอย่างในมุมปากของเขาที่ทำให้ฉันคิดซ้ำแล้วซ้ำเล่าฉันกำลังถ่ายรูปกับเขาแม่สามียืนอยู่ไกลๆยิ้มให้เด็กๆที่กำลังกระโดดโลดเต้นแต่สายตาของเธอมองมาทางฉันเป็นบางครั้งและมันไม่ใช่สายตาแม่ที่เป็นห่วงมันเป็นสายตาของผู้หญิงที่จ้องมองเหยื่อในช่วงบ่ายแม่สามีชวนฉันไปช่วยเตรียมผลไม้ในครัวเธอทำตัวเป็นมิตรพูดคุยเรื่องสูตรอาหารและบ้านเก่าๆภาษาที่เธอใช้ดูอบอุ่นแต่บางจังหวะคำพูดของเธอก็แฝงในบางครั้งเธอถามถึงเงินออมของฉันด้วยความใส่ใจเท่าที่ปกติแม่คนหนึ่งจะถามแต่คำถามนั้นไม่ใช่คำถามเพื่อรู้จักฉันให้มากขึ้นมันเหมือนคำถามเพื่อตรวจสอบว่าฉันมีอะไรที่พวกเขาอยากได้หรือไม่ฉันตอบอย่างระมัดระวังหลีกเลี่ยงการเปิดเผยรายละเอียดที่อาจเป็นจุดอ่อนคืนหนึ่งขณะทุกคนหลับฉันได้ยินเสียงกระซิบจากระเบียงบ้านเสียงนั้นมาจากสามีและแม่ของเขาฉันยืนนิ่งอยู่ในมุมมืดฟังคำพูดที่ทำให้โลกทั้งใบของฉันสั่นคลอนสามีพูดด้วยน้ำเสียงที่ไม่เคยได้ยินจากเขามาก่อน เรียบเย็นแต่เรียงร้อยอย่างคำนวณแค่ผลักเธอลงทะเลแผนต้องดูเหมือนอุบัติเหตุเสียงนั้นทำให้ฉันลืมหายใจไปชั่วขณะหัวใจเหมือนถูกกำปั้นทุบซ้ำแล้วซ้ำอีกแม่ของเขาตอบด้วยน้ำเสียงเย็นทั้งคำพูดและความแน่นอนของเธอไม่มีช่องว่างให้กลับคำได้หลังจากคืนนั้นฉันต้องทำทุกอย่างด้วยความรอบคอบยิ่งกว่าเดิมฉันไม่สามารถแสดงท่าทีหวาดกลัวต่อหน้าพวกเขาได้ฉันต้องทำเป็นว่าไม่รู้ทุกอย่างยังคงหัวเราะยังคงร่วมกินอาหารแต่ทุกมื้อทุกคำกลายเป็นการแสดงฉันท่องบทที่ต้องพูดในหัวเมื่อเวลาฉุกเฉินมาถึงเช่นเดียวกับนักแสดงที่ฝึกซ้อมซ้ำแล้วซ้ำเล่าเพื่อไม่ให้ทำพลาดบนเวทีการไปเที่ยวครั้งนี้ที่ควรจะเป็นการสร้างสายสัมพันธ์กับครอบครัวกลับกลายเป็นการเฝ้าระวังอยู่ตลอดเวลาฉันเริ่มคิดและวางแผนแม้จะไม่เคยคิดว่าตัวเองจะเป็นคนที่หาทางเอาตัวรอดจากคนที่รักแต่ความกลัวทำให้ฉันมีสมาธิฉันเริ่มเก็บหลักฐานเล็กๆน้อยๆถ่ายรูปคัดลอกข้อความที่ฉันจับความได้จากบทสนทนาบันทึกคลิปเสียงเมื่อมีโอกาสฉันซ่อนโทรศัพท์ไว้ในกระเป๋าบันทึกด้วยความระแวดระวังและหวังว่าจะมีหลักฐานพอที่จะพิสูจน์เมื่อต้องการในวันที่ฟ้าครึ้มคล้ายมรสุมพวกเราตัดสินใจขับรถเที่ยวรอบเกาะแวะจุดชมวิวฉันนั่งข้างสามีเขาชวนคุยเรื่องตลกเก่าๆพยายามทำให้บรรยากาศปกติแต่เมื่อเขาหันไปมองแม่ของเขาขณะที่เธอยืนห่างออกไปฉันเห็นการแลกเปลี่ยนสายตาที่ฉันรู้ดีมันเป็นสัญญาณว่าแผนกำลังเคลื่อนไหวฉันเก็บอาการไว้และคิดว่าจะทำยังไงให้พวกเขาหยุดแผนร้ายนี้โดยไม่เสี่ยงชีวิตของตัวเองคืนก่อนวันที่พวกเขาตั้งใจจะลงมือเป็นคืนที่ฉันวางแผนเองฉันทำทีว่าปวดหัวนอนพักอยู่ในห้องแล้วแอบเปิดกล้องตัวเล็กที่ซ่อนไว้ในมุมห้อง โดยใจหนึ่งฉันอยากได้หลักฐานแต่ใจอีกส่วนก็กลัวว่าหากถูกจับได้ผลลัพธ์จะเลวร้ายยิ่งกว่าเดิมฉันทบทวนความสัมพันธ์ที่ผ่านมาคำสัญญาความฝันที่เคยคุยกันกับสามีทุกสิ่งเหมือนภาพฟองสบู่ที่แตกเมื่อเผชิญกับความจริงตอนกลางคืนฉันเห็นแสงไฟจากโทรศัพท์สองเครื่องกระพริบในมุมของห้องรับแขกเสียงคนเดินที่ไม่ค่อยมีน้ำหนักและแล้วประตูระเบียงก็เปิดอย่างเงียบๆฉันมองผ่านกล้องเห็นทั้งสองคนเดินไปที่ชายหาดพอดีแสงจันทร์สะท้อนบนผิวน้ำเป็นเงาวาวสามีของฉันยืนอยู่ใกล้ขอบน้ำทะเลขั้นมาถึงข้อเท้าฉันเห็นลมหายใจของตัวเองดังฟึดฟัดไม่กล้าขยับให้เสียงดังฉันต้องตัดสินใจอย่างรวดเร็วฉันไม่สามารถปล่อยให้ตัวเองเป็นเป้าหมายอย่างง่ายดายฉันควรจะตะโกนเรียกให้คนอื่นมาช่วยหรือพยายามดึงความสนใจของพวกเขาด้วยวิธีที่ทำให้พวกเขาหยุดการกระทำแต่หากทำเช่นนั้นพวกเขาอาจจะยิ่งรีบเร่งให้การลงมือเร็วขึ้นฉันเลือกวิธีที่คิดว่าน่าจะเสี่ยงน้อยที่สุดส่งข้อความลับให้เพื่อนสนิทที่ฉันไว้ใจให้มาที่บ้านพักทันทีโดยบอกว่าเกิดเหตุฉุกเฉินแม้จะไม่แน่ใจว่าเพื่อนจะเชื่อและมาทันไหมแต่มันคือหวังสุดท้ายที่ฉันมีขณะที่ฉันกดส่งข้อความมือข้างหนึ่งยังจับกล้องไม่แน่นพยายามบันทึกภาพทุกอย่างให้ชัดที่สุดฉันเห็นสามีของฉันหันมามองท้องทะเลเขายิ้มบางๆเหมือนคนที่กล้าได้กล้าเสียแม่ของเขาเคลื่อนเข้าใกล้มากขึ้นความตึงเครียดในอากาศหนาขึ้นเหมือนหมอกที่กำลังกลืนทุกอย่างฉันจ้องมองผ่านเลนส์กล้องเห็นรายละเอียดทุกอย่างแสงสลัวบนใบหน้าแววตาที่เย็นชามือที่ยื่นออกไปภาพเหล่านั้นจดจำได้ชัดเจนยิ่งกว่าฝันร้ายฉันคิดว่าตอนนั้นหัวใจฉันหยุดเต้นชั่วคราวแต่จริงๆแล้วมันเต้นเร็วจนร่างกายทั้งร้อนทั้งหนาวในเวลาเดียวกันข้อความที่ส่งไปแล้วยังไม่มีสัญญาณตอบกลับฉันต้องหาทางอื่นเพิ่มฉันค่อยๆหยิบโทรศัพท์อีกเครื่องที่เก็บไว้ใกล้ๆและเริ่มเล่นบทบาทเป็นลูกสะใภ้ที่ปวดท้องหนักจะได้เป็นข้ออ้างให้พวกเขากลับมาฉันเดินโซเซออกมาจากห้องโดยตั้งใจให้การเคลื่อนไหวดูสับสนและอ่อนแอเมื่อสามีหันมาทางฉันด้วยความตกใจและแม่ของเขายื่นมือมาช่วยฉันปล่อยให้พวกเขาโอบอุ้มฉันกลับเข้าไปในบ้านโดยในใจฉันลุ้นว่าการแสดงของฉันจะสำเร็จหรือไม่ พวกเขาอุ้มฉันเข้าไปในห้องรับแขกรอยยิ้มที่ฉันเห็นบนใบหน้าพวกเขากลับเย็นกว่าเดิมเล็กน้อยแต่ฉันไม่แสดงอาการความเจ็บปวดที่ฉันวางแผนแสดงกลับทำให้ทั้งคู่หยุดและช่วยฉันนั่งลงบนโซฟาฉันใช้โอกาสนั้นผลักให้สามีหันหลังไปยกของบางอย่างที่อยู่ในตู้แต่สายตาของแม่สามีไม่เคยละจากฉันแม้ทุกอย่างจะดูเหมือนสงบแต่ฉันรู้ดีว่าคืนนี้ยังไม่จบและอันตรายยังคงล้อมรอบตัวฉันเหมือนเงาในความมืดฝนยังคงตกพรำๆบนถนนสายหลักที่ทอดยาวเข้าสู่คฤหาสน์หลังใหญ่ฉันยืนอยู่ตรงปากทางเข้าพร้อมกับกระเป๋าใบเล็กที่ถือไว้แน่นรู้สึกเหมือนทุกหยดฝนเป็นเหมือนแรงกดดันที่สะท้อนออกมาเป็นเสียงกระทบกระทั่งกับผิวกระจกของรถยนต์คันหรูที่จอดอยู่ริมถนนขณะที่ฉันมองไปยังประตูไม้แกะสลักขนาดใหญ่มีโคมไฟแขวนส่องแสงวูบวาบราวกับประกายไฟที่เต้นระบำกลางสายฝนทุกอย่างในสายตาดูโอ่อ่าอลังการเกินกว่าที่ฉันเคยได้สัมผัสในชีวิตจริงฉันรู้ดีว่าก้าวเท้าเข้ามาเพียงไม่กี่ก้าวจะพาตัวฉันเข้าสู่โลกอีกใบหนึ่งโลกที่ฉันไม่คุ้นเคยโลกที่เต็มไปด้วยความหรูหราและความเย็นชาในเวลาเดียวกันฉันเงยหน้ามองประตูใหญ่ที่สูงเสียดฟ้ามือของฉันเกร็งเล็กน้อยขณะเดียวกันก็พยายามรวบรวมความกล้าทุกครั้งที่คิดถึงการเข้ามาที่นี่ใจฉันก็เต้นแรงราวกับจะหลุดออกจากอกมันไม่ใช่เพียงความตื่นเต้นธรรมดาแต่เป็นความกังวลลึกๆที่ฉันไม่เคยยอมรับกับใครว่ามีอยู่จริง ก่อนหน้านี้หลายวันฉันวางแผนมาเป็นอย่างดีทุกคำพูดทุกการแต่งตัวทุกการกระทำถูกคิดมาแล้วล่วงหน้าเพื่อให้เหมาะสมกับภาพลักษณ์ที่ฉันสร้างขึ้นแต่ในขณะเดียวกันภายในใจของฉันกลับเต็มไปด้วยความกลัวและความสงสัยว่าแม่สามีในอนาคตของฉันจะมองฉันอย่างไรจะยอมรับฉันหรือไม่ฉันรู้ว่าการเข้ามาที่นี่โดยไม่เปิดเผยตัวตนจริงๆคือความเสี่ยงอย่างมากแต่ฉันเลือกทำเช่นนี้เพราะอยากเห็นว่าเธอจะตัดสินฉันจากตัวตนจริงๆหรือจากภาพลักษณ์ที่ฉันสร้างขึ้นฉันก้าวเท้าเข้ามาใกล้ประตูไม้ที่ใหญ่โตและหนาแน่นทุกก้าวยิ่งทำให้หัวใจฉันเต้นแรงขึ้นเรื่อยๆเสียงฝนที่ตกลงบนหลังคาและพื้นคอนกรีตดูเหมือนดังขึ้นเป็นทำนองเดียวกับเสียงชีพจรของตัวเองมือฉันสั่นเล็กน้อยขณะกดกระดิ่งหน้าประตูเสียงระฆังเล็กๆก้องขึ้นในความเงียบของบ้านใหญ่ที่เต็มไปด้วยความโอ่อ่าและหรูหราในเสี้ยววินาทีนั้นประตูไม้แกะสลักค่อยๆเปิดออกแสงไฟจากภายในสาดส่องออกมาความอบอุ่นของแสงไฟกับความหนาวเย็นจากสายฝนด้านนอกสร้างความแตกต่างที่ชัดเจนฉันยืนตัวแข็งเล็กน้อยพร้อมกับพยายามเก็บอาการสั่นจากความตื่นเต้นภาพของแม่สามีในอนาคตปรากฏตรงหน้าเธอสวมชุดที่หรูหราอย่างมีรสนิยมและมีท่าทางสง่างามราวกับราชินีแห่งคฤหาสน์แห่งนี้สายตาของเธอมองฉันตั้งแต่หัวจรดเท้าดวงตาของเธอเย็นชาแต่แฝงด้วยความเฉียบคมเหมือนสามารถมองทะลุทุกความคิดของฉันได้ฉันสัมผัสได้ถึงความรู้สึกของการถูกประเมินอย่างละเอียดทุกอนูแค่ยืนอยู่ตรงนี้ฉันก็เหมือนถูกวางตัวให้อยู่ในกรอบของคำตัดสินของเธอแล้วนี่คือใครคะเธอเอ่ยเสียงเรียบๆแต่เต็มไปด้วยความสงสัยความสงสัยนั้นไม่ธรรมดามันเหมือนกำแพงสูงที่ฉันต้องปีนขึ้นไปให้ได้ฉันกลืนน้ำลายอย่างหนักก่อนจะยิ้มบางๆและตอบเสียงสั่นเล็กน้อยฉันเป็นเพื่อนของลูกชายคุณค่ะแค่อยากมาทักทายคุณแม่ก่อนวันงานเลี้ยงเธอพิจารณาฉันอย่างถี่ถ้วนทุกการเคลื่อนไหวของฉันทุกท่าทางทุกรอยยิ้มถูกเธอวิเคราะห์อย่างละเอียดเหมือนการตรวจสอบตัวประจักษ์ฉันรู้สึกเหมือนถูกสแกนจากหัวจรดเท้าความรู้สึกอับอายและความไม่มั่นใจเข้ามาทับถมใจฉันแต่ฉันก็ต้องพยายามประคองตัวเองและรักษารอยยิ้มเพื่อนเหรอคะแต่งตัวแบบนี้อยู่ในบ้านหลังนี้คงไม่เหมาะมั้งเธอพูดเสียงแผ่วแต่เต็มไปด้วยความเย้ยหยันคำพูดนั้นเหมือนมีมีดคมเฉือนเข้าที่หัวใจของฉันฉันยืนนิ่งรู้สึกเหมือนทั้งโลกหยุดหมุนทุกสิ่งที่ฉันเตรียมมาเพื่อสร้างความประทับใจดูเหมือนจะไร้ค่าไปทันทีความคิดหลายอย่างพุ่งเข้ามาในสมองว่าฉันควรจะหนีออกไปหรือควรเปิดเผยความจริงทั้งหมดแต่ฉันก็รู้ว่านี่ไม่ใช่เวลาที่เหมาะสมฉันต้องแสร้งทำเป็นไม่สนใจคำดูถูกนั้นแม้ในใจจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความโกรธปนความอับอายไม่แค่ฉันมาทักทายเท่านั้นเองฉันพูดเสียงสั่นๆพยายามคุมโทนให้มั่นใจที่สุดแต่ลึกๆฉันรู้ว่ามันยังไม่เพียงพอที่จะป้องกันสายตาที่เย็นชาและการตัดสินจากเธอฉันก้าวเข้ามาในบ้านอย่างระมัดระวังพื้นบ้านหรูหราสะอาดสะอ้านประตูแกะสลักโคมไฟระย้าและเฟอร์นิเจอร์ล้วนแสดงถึงรสนิยมและฐานะที่สูงส่งทุกย่างก้าวทำให้ฉันรู้สึกเหมือนเป็นคนนอกในดินแดนของคนอื่นแม้ว่าในใจฉันอยากจะรู้สึกสบายแต่ความประหม่าและความกลัวยังคงครอบงำแม่สามีในอนาคตเดินตามหลังฉันเธอวางมือบนกระจกใสของประตูและมองฉันอย่างพินิจทุกมุมฉันสัมผัสได้ถึงการประเมินที่ไม่ลดละความรู้สึกเหมือนถูกสอบสวนยาวนานหลายชั่วโมงแม้เพียงไม่กี่นาทีที่ฉันอยู่ตรงนี้ใจฉันก็แทบจะระเบิดด้วยความอึดอัด ฉันพยายามใช้สายตาแสดงถึงความสุภาพและความเคารพขอบคุณที่ให้ฉันเข้ามาในบ้านนะคะฉันกล่าวเสียงนุ่มแอบหวังว่าการแสดงออกแบบสุภาพจะช่วยลดความตึงเครียดระหว่างเราแต่ฉันก็รู้ดีว่านี่อาจเป็นเพียงความพยายามเล็กๆที่ยังไม่อาจลบความประทับใจแรกของเธอที่มีต่อฉันขณะเดินผ่านโถงกว้างภาพวาดบนผนังและสิ่งของหรูหราต่างๆทำให้ฉันนึกถึงชีวิตตัวเองความเรียบง่ายที่ฉันคุ้นเคยในอดีตดูเหมือนอยู่ไกลเกินเอื้อมทุกอย่างที่เห็นตรงหน้าเหมือนเตือนฉันว่าฉันยังเป็นคนนอกอยู่เสมอฉันต้องปกปิดตัวตนและภูมิหลังที่แท้จริงมากขึ้นเพื่อไม่ให้เธอเห็นว่าฉันมาจากโลกที่แตกต่างแม้ว่าภายนอกฉันจะพยายามประคองรอยยิ้มแต่หัวใจฉันเต็มไปด้วยคำถามและความคิดมากมายฉันคิดถึงลูกชายของเธอรู้ว่าการมาเยี่ยมครั้งนี้คือการพิสูจน์ตัวเองทั้งในฐานะคนรักและในฐานะคนที่ต้องเข้ากับครอบครัวของเขาฉันต้องแสดงให้เห็นว่าแม้จะมาจากโลกที่เรียบง่ายแต่ฉันก็สามารถปรับตัวเข้ากับสิ่งแวดล้อมที่หรูหรานี้ได้ฉันก้าวต่อไปในบ้านใหญ่ขณะเดียวกันก็พยายามสังเกตทุกคำพูดและท่าทางของแม่สามีในอนาคตเพราะฉันรู้ว่าทุกการเคลื่อนไหวทุกคำตอบทุกรอยยิ้มคือการสร้างฐานข้อมูลของเธอเกี่ยวกับฉันฉันต้องระวังตัวเองทุกขั้นตอนเพื่อรักษาภาพลักษณ์ที่ฉันสร้างขึ้นแม้จะเป็นเรื่องยากมากสายตาของเธอยังคงจับจ้องฉันอยู่เหมือนจะอ่านความคิดทุกอย่างฉันรู้สึกเหมือนต้องเดินบนเชือกเส้นเล็กที่ยาวไม่มีที่สิ้นสุดทุกการกระทำผิดพลาดเพียงเล็กน้อยอาจทำให้ฉันถูกตัดสินทันทีฉันต้องใช้ความใจเย็นและความมั่นใจที่ไม่เคยรู้สึกมาก่อนเพื่อรับมือกับสถานการณ์นี้ฉันหยุดยืนตรงกลางโถงบ้านยิ้มบางๆและพยายามสร้างบรรยากาศที่เป็นมิตรแม้ว่าภายในหัวใจจะสั่นระริกไปด้วยความกังวลความคิดหนึ่งผุดขึ้นมาว่าหากฉันสามารถเอาชนะความรู้สึกกลัวและสร้างความประทับใจได้ความสัมพันธ์กับครอบครัวของเขาอาจเปลี่ยนไปในทางที่ดีขึ้นฉันสังเกตทุกองค์ประกอบในบ้านตั้งแต่โคมไฟระย้าใหญ่ที่ส่องประกายไปทั่วห้องไปจนถึงการจัดวางเฟอร์นิเจอร์ทุกอย่างแสดงถึงรสนิยมความมั่งคั่งและความละเอียดอ่อนในการเลือกสรรฉันพยายามจดจำรายละเอียดทั้งหมดเพื่อให้สามารถปรับตัวเข้ากับบรรยากาศและสร้างความประทับใจในภายหลังขณะก้าวเดินผ่านห้องรับแขกฉันเห็นเธอนั่งลงบนเก้าอี้หรูมือวางบนพนักพิงอย่างสง่างามและเธอไม่พูดอะไรฉันรู้ว่านี่คือช่วงเวลาที่ฉันต้องพิสูจน์ตัวเองโดยไม่ใช้คำพูดมากเกินไปการเคลื่อนไหวการสบตาและท่าทางคือสิ่งที่จะสื่อสารถึงความสุภาพและความเคารพของฉันความคิดของฉันวิ่งวนไปวนมาทั้งความกังวลความกลัวความหวังและความฝันทุกความรู้สึกผสมปนเปกันเหมือนสายฝนที่ตกไม่หยุดบนหลังคาฉันรู้ว่าการปิดบังตัวตนของตัวเองไม่ใช่เรื่องง่ายแต่ก็รู้ว่ามันเป็นวิธีเดียวที่ฉันสามารถเข้าไปใกล้ชีวิตของเขาและสร้างความสัมพันธ์กับแม่สามีในอนาคตได้ฉันยังคงเดินต่อไปอย่างระมัดระวังทุกการเคลื่อนไหวทุกการยิ้มทุกการสบตาคือการวางแผนเพื่อสร้างความประทับใจแม้ว่าภายในหัวใจจะเต็มไปด้วยความเจ็บปวดและความอับอายที่ถูกประเมินจากสายตาเย็นชาแต่ฉันก็รู้ว่านี่คือก้าวแรกของการพิสูจน์ตัวเองในโลกที่ฉันไม่เคยคุ้นเคย ฉันยืนอยู่ในห้องรับแขกใหญ่ของคฤหาสน์ใบหน้าของแม่สามีในอนาคตยังคงเต็มไปด้วยความเย็นชาราวกับเธอกำลังมองฉันด้วยสายตาที่เต็มไปด้วยการตัดสินแต่ไม่เคยพยายามเข้าใจอะไรเลยความรู้สึกอับอายแล่นผ่านก้อนเนื้อในอกของฉันมันรุนแรงจนแทบจะทำให้ฉันหายใจไม่ออกแต่ฉันก็รู้ว่าถอยหนีตอนนี้คงไม่ใช่ทางออกคุณดูแต่งตัวเรียบง่ายมากเลยนะคะเธอเอ่ยเสียงเรียบแต่ฉันสัมผัสได้ถึงความเยาะเย้ยที่ซ่อนอยู่ในน้ำเสียงนั้นราวกับว่าความเรียบง่ายของฉันเป็นความผิดร้ายแรงที่ทำให้ฉันไม่คู่ควรอยู่ในบ้านหลังนี้ฉันกลืนน้ำลายอย่างหนักก่อนจะพยายามยิ้มบางๆเพื่อปกปิดความรู้สึกเจ็บปวดอ๋อฉันพยายามแต่งตัวให้สุภาพที่สุดข้าไม่อยากทำให้คุณแม่รู้สึกอึดอัดเธอหัวเราะเบาๆแบบเยาะเย้ยในลำคอเสียงนั้นทำให้ฉันสะดุ้งรู้สึกเหมือนถูกเข็มเล็กๆแทงเข้าไปที่หัวใจทุกคำพูดทุกท่าทางของเธอเหมือนถูกออกแบบมาเพื่อทำให้ฉันรู้สึกต่ำต้อยและอับอายฉันพยายามยืนตัวตรงแต่ความรู้สึกในใจยังคงสั่นไหวคุณรู้ไหมคะคฤหาสน์หลังนี้ไม่ใช่ที่สำหรับคนที่มาแบบนี้เธอกล่าวต่อเสียงเย็นชาของเธอเหมือนมีดคมเฉือนเข้าในจิตใจฉันพยายามไม่ให้ความรู้สึกนั้นสะท้อนออกมาทางใบหน้าแต่หัวใจฉันเต้นแรงจนแทบระเบิดฉันเดินช้าๆรอบห้องพยายามควบคุมการเคลื่อนไหวให้ดูสุภาพทุกฝีเท้าที่ก้าวผ่านพรมสีแดงราวกับต้องระวังไม่ให้สร้างความเสียหายแม้แต่น้อยเพราะฉันรู้ว่าเธอกำลังจับตาดูฉันอยู่ทุกย่างก้าวฉันพยายามใช้สายตาและท่าทางแสดงความเคารพแต่ก็รู้ว่ามันยังไม่เพียงพอที่จะลดความเย็นชาที่ฉันสัมผัสได้เธอเริ่มเล่าถึงประวัติครอบครัวและชีวิตหรูหราของพวกเขาทุกคำพูดของเธอเต็มไปด้วยความภูมิใจและมองฉันเหมือนเป็นคนนอกที่ไม่คู่ควรแม้ฉันจะฟังอย่างตั้งใจแต่ทุกคำพูดที่ผ่านหูกลับเหมือนตอกย้ำให้ฉันรู้สึกต่ำต้อยยิ่งขึ้นคุณคงไม่คุ้นกับชีวิตแบบนี้หรอกนะคะเธอกล่าวพร้อมรอยยิ้มที่เย็นชาเสียงนั้นทำให้ฉันเกือบจะกลั้นน้ำตาไม่อยู่แต่ฉันบอกตัวเองว่าไม่ควรแสดงอ่อนแอณจุดนี้ฉันพยายามหายใจลึกๆและตอบอย่างสุภาพค่ะฉันยังไม่คุ้นชินเท่าไหร่แต่ฉันอยากเรียนรู้ค่ะคำตอบนั้นฟังดูเรียบง่ายแต่ในใจฉันเต็มไปด้วยความตั้งใจและความกล้าฉันไม่ต้องการให้เธอเห็นความอับอายหรือความกลัวของฉันแต่แม่สามีในอนาคตของฉันไม่ลดละเธอยังคงสังเกตทุกการเคลื่อนไหวของฉันอย่างละเอียดท่าทางของฉันทุกรอยยิ้มทุกเสียงหัวเราะถูกวิเคราะห์อย่างเข้มงวดฉันรู้สึกเหมือนถูกสอบสวนโดยไม่มีกำหนดเวลาทุกวินาทีที่ฉันอยู่ตรงนี้เต็มไปด้วยความตึงเครียดและแรงกดดันฉันพยายามพูดคุยกับเธอเรื่องเล็กๆน้อยๆอย่างสุภาพแต่ทุกครั้งที่ฉันพยายามสนทนาเธอกลับมีท่าทีประเมินและดูถูกเหมือนฉันกำลังทำสิ่งที่ไม่เหมาะสมทุกคำตอบของเธอเต็มไปด้วยความเย็นชาและทำให้ฉันรู้สึกว่าไม่ว่าฉันจะพยายามมากเท่าไหร่ก็ยังไม่สามารถเอาชนะการตัดสินใจของเธอได้ในใจฉันเริ่มเกิดความขัดแย้งฉันรู้ว่าการปิดบังตัวตนของตัวเองคือสิ่งที่ต้องทำเพื่อสร้างความประทับใจแต่การถูกดูถูกและเยาะเย้ยแบบนี้ทำให้ฉันรู้สึกอยากเปิดเผยตัวตนจริงๆให้เธอเห็นว่าฉันไม่ได้เป็นคนไร้ค่าแต่ฉันก็กลัวว่ามันอาจทำให้เสียโอกาสทั้งหมดฉันก้าวไปยังโซฟาและนั่งลงอย่างระมัดระวังรู้สึกเหมือนตัวฉันทั้งตัวสั่นจากความตึงเครียดแม่สามีในอนาคตนั่งตรงข้ามกับฉันเธอยังคงสบตาอย่างเข้มงวดทุกสิ่งที่ฉันทำมีความหมายและถูกประเมินทั้งสิ้นคุณคงไม่คุ้นกับอาหารแบบนี้หรอกนะคะเธอกล่าวพร้อมรอยยิ้มที่เย็นชาฉันรู้ว่าคำพูดนั้นไม่ใช่การถามแบบธรรมดาแต่เป็นการทดสอบฉันต้องเลือกว่าจะตอบอย่างสุภาพและอดทนหรือจะแสดงความไม่พอใจออกมา ฉันเลือกที่จะยิ้มบางๆ และตอบเสียงนุ่มค่ะฉันยังไม่คุ้นกับอาหารแบบนี้แต่รู้สึกดีใจที่ได้ลองค่ะแม้ว่าภายในใจจะเต็มไปด้วยความอับอายและความเจ็บปวดแต่ฉันพยายามทำตัวให้สง่างามที่สุด เธอเงียบไปครู่หนึ่งก่อนจะพูดต่อด้วยน้ำเสียงเย็นชาอีกครั้ง คุณคงต้องใช้เวลาปรับตัวอีกมากหากต้องอยู่ในบ้านแบบนี้ คำพูดนั้นเหมือนมีดคมที่ตัดเข้าไปในความมั่นใจของฉัน ฉันนั่งตัวตรงพยายามเก็บอารมณ์และป้องกันไม่ให้เธอเห็นความสั่นไหวในใจแต่ความเจ็บปวดและความอับอายยังคงกระจายไปทั่วร่างกาย ฉันเริ่มสังเกตท่าทีของเธอและเรียนรู้วิธีที่จะตอบสนองอย่างเหมาะสม ฉันต้องสร้างสมดุลระหว่างความสุภาพความอดทนและความกล้าเธอคือบุคคลที่มีอิทธิพลต่อชีวิตฉันในอนาคต ดังนั้นทุกการกระทำทุกคำพูดต้องคิดให้รอบคอบ ระหว่างนั้นฉันเริ่มพูดคุยเรื่องเล็กๆ เช่นความสนใจและงานอดิเรกของเธอฉันพยายามหาจุดร่วมเพื่อให้เกิดความสัมพันธ์ที่ดีแม้จะเป็นเรื่องเล็กแต่ฉันรู้ว่าการสร้างความประทับใจทีละน้อยเป็นสิ่งสำคัญ แต่ทุกครั้งที่ฉันเริ่มมีความมั่นใจแม่สามีในอนาคตก็แทรกด้วยคำพูดเย็นชาหรือมุมมองที่ตัดสินฉันจากสิ่งที่ฉันเป็นอยู่ฉันรู้สึกเหมือนต้องเดินบนเชือกเส้นเล็กโดยมีสายตาเธอเป็นแรงกดดันตลอดเวลา ฉันเริ่มสงสัยว่าฉันจะสามารถพิสูจน์ตัวเองได้หรือไม่ และถ้าฉันล้มเหลวชีวิตและความสัมพันธ์กับลูกชายของเธอจะเป็นอย่างไร ฉันต้องรวบรวมความกล้าและความอดทนเพื่อผ่านช่วงเวลานี้แม้ว่ามันจะยากและเจ็บปวด ฉันยังคงนั่งตรงนั้นพยายามตั้งใจฟังและตอบสนองอย่างสุภาพทุกการเคลื่อนไหวทุกคำตอบคือการสร้างตัวตนที่ฉันอยากให้เธอเห็นแม้ว่าภายในใจฉันเต็มไปด้วยความเจ็บปวด แต่ฉันก็รู้ว่านี่คือการทดสอบครั้งใหญ่ที่จะกำหนดอนาคตของฉันและความสัมพันธ์กับครอบครัวนี้ ทุกนาทีที่ผ่านไปฉันเรียนรู้วิธีรับมือกับคำดูถูกและความเย็นชาแม้ว่ามันจะยากและทำให้ฉันรู้สึกต่ำต้อย แต่ฉันก็เริ่มเข้าใจว่าการอดทนและการตอบสนองอย่างมีสติคือหนทางเดียว ที่จะเอาชนะความท้าทายนี้ได้ ฉันยังคงอยู่ตรงนั้นพยายามประคองรอยยิ้มและความสง่างามแม้ว่าภายในใจจะเต็มไปด้วยคำถามและความเจ็บปวดความรู้สึกถูกประเมินและถูกดูถูกยังคงอยู่แต่ฉันก็เริ่มเห็นว่าการเผชิญหน้ากับความเย็นชานี้คือก้าวแรกของการเรียนรู้และการพิสูจน์ตัวเอง